สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่แมนยูจมดิ่งบุกเยือนลิเวอร์พูลท่ามกลางวิกฤตศรัทธาลุ้นหนีการตกชั้นสถานการณ์ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของโรเบน อโมริมยังคงอยู่ในช่วงวิกฤตหลังเปิดบ้านพ่ายสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปแบบหมดรูปสองประตูต่อศูนย์โดยประตูในครึ่งแรกของอเล็กซานเดอร์อิชักและโจลินตันส่งผลให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปิดฉากปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยความพ่ายแพ้ แม้รูเบน อโมริมนะครับจะเข้ามารับตำแหน่งตั้งแต่เดือนที่แล้วแต่ก็ยังไม่สามารถพลิกฟื้นสถานการณ์ของทีมได้โดยเก็บชัยชนะได้เพียงสองนัดเหนือเอเวอร์ตันและแมนเชสเตอร์ซิตี้เท่านั้น แต่การพ่ายแพ้กับอาร์เซนอล นอตติงแฮมฟอเรสต์ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ บอร์นมัธ วูล์ฟแฮมป์ตันและล่าสุดคือนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ความพ่ายแพ้ในเกมนี้นะครับทำให้แมนยูรั้งอันดับที่สิบสี่ของตารางคะแนนหลังจากแพ้เป็นนัดที่เก้าในลีกฤดูกาลนี้แล้วซึ่งถือว่าเป็นผลงานที่ย่ำแย่เป็นอย่างมากและสิ่งที่น่ากังวลยิ่งไปกว่านั้นคือโปรแกรมนัดต่อไปที่พวกเขาจะต้องบุกไปเยือนหงส์แดงลิเวอร์พูลที่กำลังโชว์ฟอร์มร้อนแรงในวันอาทิตย์นี้ ในขณะที่แมนยูกำลังตกต่ำลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อตกลับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึง ยี่สิบสาม คะแนนและเกมนี้แฟนบอลหงส์แดงต่างก็คาดหวังว่าทีมรักจะสามารถย้ำแค้นหลังจากบุกไปเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาแล้ว สามศูนย์ ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงต้นฤดูกาลลิเวอร์พูล ดอท คอม ได้วิเคราะห์ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังอยู่ในช่วงที่ย่ำแย่สุดๆและการที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเอาชนะพวกเขาได้ สองศูนย์ ก็ถือว่ายังน้อยเกินไปเพราะด้วยฟอร์มการเล่นที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงในเวลานี้ลิเวอร์พูลมีโอกาสสูงมากที่จะคว้าชัยชนะและอาจจะถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์ที่ขาดลอยเหมือนอย่างที่เคยทำได้ เจ็ดศูนย์ เกมนี้ซึ่งถือว่าเป็นบททดสอบสำคัญของรูเบน อมริมว่าจะสามารถกอบกู้สถานการณ์และเรียกศรัทธาจากแฟนบอลกลับคืนมาได้หรือไม่ท่ามกลางความกดดันมหาศาลจากผลงานที่ย่ำแย่และคู่แข่งที่แข็งแกร่งอย่างลิเวอร์พูล เดวิด เบคแฮมชี้เสน่ห์ของราชันชุดขาวดึงดูดใจเทนต์ท่ามกลางกระแสข่าวลือย้ายทีม อนาคตของเทนต์อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาตัวเก่งของลิเวอร์พูลก็ยังคงเป็นประเด็นร้อนหลังจากที่มาก้าสื่อชื่อดังของสเปนลงข่าวหน้าหนึ่งว่าเทนต์อเล็กซานเดอร์โนต้องการย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริด ยิ่งไปกว่านั้นมาก้ายังถูกมองว่าเป็นกระบอกเสียงของเรอัลมาดริดที่ทำให้ข่าวนี้ยิ่งสร้างความฮือฮาในวงการฟุตบอลอังกฤษโดยเฉพาะอย่างยิ่งในหมู่แฟนบอลลิเวอร์พูล แม้ว่าเทนต์อเล็กซานเดอร์โนจะยังไม่ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้โดยตรงแต่ท่าดีใจของเขาในเกมที่ลิเวอร์พูลชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดซึ่งเป็นการทำท่าทางเหมือนกำลังพูดคุยที่หูก็ถูกตีความว่าเป็นการตอบโต้ข่าวลือดังกล่าว กระแสข่าวลือเรื่องการย้ายทีมของเทนต์อเล็กซานเดอร์โนดูเหมือนจะรุนแรงกว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์และเวอร์จิลฟานไดค์สองเพื่อนร่วมทีมที่กำลังจะหมดสัญญากับหงส์แดงลิเวอร์พูลเช่นกันโดยหลายฝ่ายเชื่อว่าเทนต์อเล็กซานเดอร์โนมีโอกาสย้ายทีมสูงกว่า เจมี่ คาร์ราเกอร์อดีตตำนานลิเวอร์พูลเคยออกมาเตือนเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนว่าเขาอาจจะต้องเสียใจในภายหลังหากตัดสินใจย้ายออกจากลิเวอร์พูลแบบไร้ค่าตัว อย่างไรก็ตามเดวิดเบคแฮมอดีตซูเปอร์สตาร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเคยย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดในปี สองพันสาม ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ว่าเขาเข้าใจดีว่าทำไมเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนอาจถึงสนใจย้ายไปร่วมทีมราชันชุดขาว เบคแฮมกล่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยิ่งใหญ่มากเป็นทีมของผมและผมคิดว่าเป็นสโมสรที่ใหญ่และดีที่สุดในโลกแต่เมื่อคุณมาถึงเรอัลมาดริดมันมีความรู้สึกที่แตกต่างออกไป ผมต้องยอมรับว่าตอนที่เราแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นกับเรอัลมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่โอลด์แทรฟฟอร์ดผมยืนรอในอุโมงค์เพื่อดูนักเตะเรอัลมาดริดเดินลงจากรถบัสเพราะมีบางอย่างเกี่ยวกับสโมสรแห่งนี้ที่พิเศษ ผมเคยเล่นให้กับแมนยูแต่เมื่อผมไปมาดริดและได้เล่นกับซีดานโรเบโตคาร์ลอส ราอูลกอนซาเลสโรนัลโดและนักเตะชั้นยอดคนอื่นๆผมรู้สึกว่าผมต้องพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น คำพูดของเดวิดเบคแฮมสะท้อนเห็นถึงเสน่ห์ของเรอัลมาดริดที่สามารถดึงดูดใจนักเตะระดับโลกได้ซึ่งอาจเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนตัดสินใจย้ายทีมในอนาคตก็ได้นะครับ ด่วนลิเวอร์พูลเตรียมลุยตลาดเดือนมกราคมเล็งคว้าดีแลปเสริมทัพแต่อาจชวดมามุดให้กับปืนใหญ่ แม้จะรั้งจ่าฝูงทีมอังกฤษด้วยคะแนนนำโด่งถึงแปดคะแนนแต่หงส์แดงลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อตก็ยังไม่หยุดเสริมทัพโดยล่าสุดมีข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะใหม่สองรายช่วงตลาดการสแกนนักเตะเดือนมกราคมนี้ เลียมดีแลปดาวรุ่งพุ่งแรงจากอิปสวิชทาวน์ เดลิเมลรายงานมาว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจเลียมดีแลปกองหน้าดาวรุ่งของอิปสวิชทาวน์โดยมีคู่แข่งสำคัญอย่างเชลซีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งมีเงื่อนไขซื้อคืนนักเตะหลังจากขายดีแลปไปให้กับอิปสวิชทาวน์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ดีแลปในวัย สิบเก้า ปีเท่านั้นโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นกับอิปสวิชทาวน์ในฤดูกาลนี้โดยเขายิงไปแล้วเจ็ดประตูในลีก แม้ทีมจะทำผลงานได้ไม่ดีนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมที่อิปสวิชเอาชนะเชลซี สองศูนย์ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาดีแลปก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งยิงจุดโทษและแอสซิสต์ให้กับโอมารินฮัตจิสันทำประตู ส่วนโอมานมามุดอาจหลุดมือไปให้อาร์เซนอล ขณะเดียวกันลิเวอร์พูลอาจต้องผิดหวังกับการคว้าตัวโอมานมามุสกองหน้าตัวเก่งจากไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตหลังมีรายงานมาว่าไอเป็นเนี่ยอาร์เซนอลได้เริ่มต้นเจรจากับแฟรงก์เฟิร์ตแล้วเพื่อสอบถามความเป็นไปได้ในการคว้าตัวมามุดมาร่วมทีมแล้ว รายงานจากคอร์ตออฟไซด์รายงานมาว่ามามุดยังไม่ได้ตอบตกลงต่อสัญญาฉบับใหม่กับแฟรงก์เฟิร์ตแม้ว่าสโมสรจะพยายามอย่างเต็มที่ที่จะรั้งตัวเขาไว้โดยนอกจากอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลแล้วยังมีเชลซีแอสตันวิลล่าและนิวคาสเซิลที่ให้ความสนใจมามุดเช่นกัน ลิเวอร์พูลยังมีงานที่ต้องทำอีกมาก นอกจากการเสริมทัพลิเวอร์พูลยังคงต้องจัดการกับอนาคตของนักเตะหลายคนทั้งเวอร์จิล ฟานไดค์ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โน และโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ที่ยังไม่มีความแน่นอน ซึ่งต้องมารอดูกันว่าสล็อตจะตัดสินใจอย่างไรในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้ เพื่อพาทีมประสบความสำเร็จทั้งในพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและคาราบาวคัพ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ได้ค้นพบมาเน่ เฟอร์มิโนคนใหม่แนวรุกหงแดงดุสุดในพรีเมียร์ลีก โมฮัมเหม็ด ซาลาห์นะครับกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงผ่านลิเวอร์พูลไล่ล่าแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างเต็มกำลัง แต่สิ่งที่น่าจับตามองไม่แพ้กันก็คือแนวรุกหงแดงชุดใหม่ที่กำลังโชว์ความเฉียบคม และอาจเทียบชั้นสามประสานในตำนานอย่างซาลาห์ เฟอร์มิโน มาเน่ได้เลยทีเดียว จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อแกรี่ เนวิล อดีตตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ออกมากล่าวชื่นชมลุยดีอาร์ตปีกทีมชาติโคลัมเบียว่ามีการเคลื่อนที่ที่คล้ายคลึงกับโรเบโต เฟอร์มิโนหลังจากดีอาร์ตวิ่งตัดเข้าในกรอบเขตโทษแล้วยิงประตูสุดสวยช่วยให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำท็อตแนมสเปอร์ หนึ่งศูนย์ ในเกมที่หงแดงบุกไปถล่มไก่เดือยทอง หก ประตูต่อสาม แน่นอนว่าการถูกนำไปเปรียบเทียบกับเฟอร์มิโนถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งเพราะบ๊อบบี้คือจิ๊กซอว์สำคัญในแนวรุกของลิเวอร์พูลที่ช่วยเชื่อมเกมและสร้างสรรค์โอกาสให้กับซาร่าและมาเน่จนกลายเป็นสามประสานที่น่ากลัวที่สุดในโลก ล่าสุดซาร่าเองก็ยอมรับว่าแนวรุกชุดใหม่ของลิเวอร์พูลที่ประกอบไปด้วยซาร่า ดิอาซ กัปโปกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยทั้งสามคนต่างทำประตูได้ในเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด ห้า ประตูต่อศูนย์ ซาร่ายังคงเป็นหัวใจสำคัญในแนวรุกด้วยสถิติ สิบเจ็ด ประตูกับ สิบสาม แอสซิสต์จาก สิบแปด เกมในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ และกำลังอยู่ในเส้นทางที่จะทำลายสถิติ สี่สิบสี่ ประตูที่เขาเคยทำเอาไว้ในฤดูกาลแรกกับลิเวอร์พูลนอกจากนี้เขายังพัฒนาการจ่ายบอลและสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ในเกมพบกับเวสต์แฮม ซาลาห์โชว์ทักษะการจ่ายบอลสุดคมให้กับกัปโปทำประตูและยังจ่ายให้กับดิโก้โจต้ายิงปิดท้ายอีกด้วย ซึ่งนั่นแสดงให้ถึงความเข้าขาและการประสานงานที่ยอดเยี่ยมของแนวรุกชุดนี้ แม้โชต้าและดาร์วินนูนเยสจะยังคงมีโอกาสลงเล่นและยังตำแหน่งตัวจริง แต่ณเวลานี้ดูเหมือนว่าสามประสานชุดใหม่ซาลาดิอาร์ตกัปโปกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรง และอาจกลายเป็นกำลังสำคัญพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ สถิติที่น่าสนใจคือทั้งสามคนต่างก็ยิงประตูได้เกิน สิบ ลูกในทุกรายการก่อนสิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ โดยดิอาร์ตยิงไป สิบสอง ประตู และกัปโปยิงไปแล้ว สิบเอ็ด ประตู นอกจากนี้ทั้งคู่ยังมีอัตราเปลี่ยนโอกาสเป็นประตูสูงมาก โดยกัปโปอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และดิอาร์ตอยู่ที่ ห้าสิบแป จุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงกว่ามาเน่ สามสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และเฟอร์มิโน่ ยี่สิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ ที่ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก สิ่งนี้อาจสะท้อนให้เห็นถึงแท็กติกการเล่นของอาร์เนอร์ สล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่ที่เน้นการสร้างโอกาสทำประตูที่มีคุณภาพ มากกว่ายุคของเจอร์เก้นคล็อปและเมื่อได้คนที่ใช่อยู่ในตำแหน่งที่ใช่ก็ยิ่งทำให้แนวรุกของลิเวอร์พูลมีความอันตรายมากขึ้นไปอีก แม้ดิอาซนะครับจะเพิ่งก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักและมีสไตล์การเล่นที่แตกต่างจากเฟอร์มิโนแต่การประสานงานกับกัปโปทางฝั่งซ้ายก็ถือได้ว่ายอดเยี่ยมอย่างมากบวกกับความสามารถเฉพาะตัวของซาร่าทางฝั่งขวานั่นทำให้แนวรุกของหงแดงชุดนี้มีความหลากหลายและอันตรายสามารถเจาะแนวรับคู่แข่งได้ทุกพื้นที่ อย่างไรก็ตามยังคงต้องรอดูกันต่อไปว่าพวกเขาจะรักษาฟอร์มการเล่นแบบนี้ได้นานแค่ไหนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงโปรแกรมหนักที่อาจจะต้องเจอกับทีมแข็งอย่าง Nottingham Forest Brentford Portsmouth และ Manchester United ซึ่งจะเป็นบทพิสูจน์สำคัญว่าแนวรุกชุดนี้แข็งแกร่งพอที่จะพาลิเวอร์พูลไปถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือไม่แต่ณเวลานี้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าลิเวอร์พูลกำลังมีแนวรุกที่น่ากลัวที่สุดในพรีเมียร์ลีกและพร้อมที่จะถล่มประตูคู่แข่งได้ในทุกๆเกม ริชาร์ดยกย่องซาร่าจับจังหวะวิ่งหาช่องสมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา โมเมนซาร่านะครับดาวยิงตัวเก่งของลิเวอร์พูลยังคงโชว์ฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่องในฤดูกาลนี้ล่าสุดระเบิดฟอร์มสุดยอดยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งช่วยให้หงแดงไล่ถล่มเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปอย่างขาดลอย ผลงานอันยอดเยี่ยมของซาร่าทำให้ไมก้าริชาร์ดอดีตปะการังทีมชาติอังกฤษถึงกับออกปากชื่นชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการจับจังหวะวิ่งหาช่องที่ริชาร์ดมองว่าซาร่าทำได้อย่างสมบูรณ์แบบเหนือกว่าผู้เล่นคนใดๆที่เขาเคยเห็นมา ไมเคิลริชาร์ดได้กล่าวถึงซาร่าในพอดแคสต์ This is Football ว่าผมแทบไม่อยากจะเชื่อสายตาของตัวเองเลยซาร่าน่าจะยิงได้สักห้าประตูในเกมนี้เขามีโอกาสมากมายจริงๆ เขาพลาดไปบ้างแต่ผมคิดว่านั่นเป็นเพราะความฉลาดของเขาด้วยเรามักจะพูดถึงเรื่องการเลี้ยงบอล การจบสกอร์การทำงานหนักและวิสัยทัศน์ของเขาแต่การเคลื่อนที่ของเขาคือหนึ่งในสิ่งที่ดีที่สุดที่ผมเคยเห็นมาในพรีเมียร์ลีกเขาจับจังหวะการวิ่งได้อย่างสมบูรณ์แบบทุกครั้ง เขาเกือบที่จะล้ำหน้าอยู่ตลอดเวลาแต่เขาก็ยังคงรักษาตำแหน่งไม่ให้ล้ำหน้าได้มันน่าทึ่งมากที่ได้เห็น ทางด้านซาลาห์ที่ปัจจุบันกดไปแล้ว สิบเจ็ด ประตู จากการลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกทั้งหมด สิบเก้า เกม ในฤดูกาลนี้ก็ยังคงถ่อมตัวและโฟกัสไปที่ความสำเร็จของทีม โดยซาลาห์กล่าวถึงโอกาสคว้ารางวัลบัลลงดอร์ว่า สิ่งเดียวที่อยู่ในใจผมตอนนี้ก็คือการช่วยให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก และผมอยากเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จนั้น นั่นคือสิ่งเดียวที่ผมโฟกัส ตั้งแต่ต้นฤดูกาล ผมจะทำอย่างเต็มที่เพื่อช่วยทีมคว้าแชมป์ เรากำลังอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง แต่แน่นอนว่ายังมีอีกหลายทีมที่แข็งแกร่ง และพยายามไล่ตามเรามา เราต้องมีสมาธิ ทำตัว ทำงานหนัก และเดินหน้าต่อไป โดยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยม บวกกับทัศนคติที่ดี ทำให้ซาลาห์กลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลก ณ เวลานี้ หากหงส์แดงสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก และไปได้ไกลในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เชื่อว่าโอกาสที่ซาลาห์จะคว้ารางวัลบอลลงดอร์ก็มีความเป็นไปได้สูงเช่นกันนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ